สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยค่ะดำเนินงานโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ก็ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ทาง Facebook นะคะที่ NURADIO นเรศวรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีดิฉันวรวรรณ์ ทิพย์วารีรมย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เราได้รับเกียรตินะคะจากแขกรับเชิญค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุจินต์เรืองรัมย์ค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็อาจารย์นะคะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่ค่ะ ของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ก็จะเชี่ยวชาญเรื่องของโรคไม่ติดต่อค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ท่านก็เตรียมเรื่องให้เราฟังเรื่องนึงนะคะ ก็คือเรื่องของเบาหวานขึ้นจอตาค่ะ ฟังแล้วก็ดูน่าสนใจเลยนะคะ คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินว่าเบาหวานขึ้นจอตา เบาหวานขึ้นตา ถ้าเป็นภาษาเราก็เบาหวานขึ้นตาหรือยัง เบาหวานขึ้นตาเป็นยังไง วันนี้อาจารย์ท่านจะมาอธิบายให้เราฟังค่ะว่าเป็นยังไง งั้นรบกวนอาจารย์เลยค่ะ
ค่ะก็คำว่าเบาหวานขึ้นตาเนาะบางทีก็คือชาวบ้านก็จะเรียกลักษณะแบบนี้นะคะแต่ว่าความหมายโดยแท้จริงก็คือมันมีปัญหาที่จอตาหรือว่าจอประสาทตานะคะก็มาทำความเข้าใจนิดนึงว่าจอประสาทตาคืออะไรนะคะจอประสาทตาก็คือเป็นเซลล์บางๆอะค่ะเป็นเนื้อเยื่อบางๆที่อยู่ด้านหลังของลูกตาเรานะคะถ้าเราเปรียบลูกตาเราเหมือนกล้องถ่ายรูปนะคะเพราะฉะนั้นจอตาหรือจอประสาทตาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะก็คือเปรียบเป็นฟิล์มนะคะเพราะฉะนั้นคือในส่วนของจอตาหรือจอประสาทตาก็จะมีกายวิภาคของเขาก็จะมีส่วนของ ส่วนของเนื้อเซลล์ที่ทำหน้าที่ในการรับภาพแล้วก็มีประสาทจอประสาทนะคะถึงเรียกว่าจอประสาทตาเนาะแล้วก็มีเส้นเลือดนะคะที่จะมาเลี้ยงในส่วนของจอตานะคะนี่คือ
ค่ะ
กายวิภาคของจอตาค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนที่เขาบอกว่าเป็นเบาหวานขึ้นตา เบาหวานขึ้นจอประสาทตาอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ มันจะมีอาการหรือว่ามีออกอาการอะไรให้เรารู้บ้างคะว่าเนี่ยเบาหวานขึ้นตาแล้วอะค่ะ
นะคะก็คือจริงๆก็คือตัวของโรคเบาหวานเองเนี่ยมันมีผลต่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของหลอดเลือดนะคะผลเนื่องมาจากมันมีน้ำตาลอยู่ในกระแสเลือดสูงเนาะเพราะฉะนั้นผลที่ตามมาก็คือ ที่เราบอกแล้วตะกี้จอตาก็คือมีส่วนของเส้นเลือดและเส้นประสาทมาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงของเลือดนะคะก็คือก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของหลอดเลือดด้วยรวมทั้งหลอดเลือดที่จอตานะคะทีนี้ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงในคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะมันมีความผิดปกติที่เกิดขึ้นที่จอตาหรือว่าจอประสาทตาได้ก็คืออาจจะแบ่งออกได้เป็น2ระยะนะคะอาจารย์ก็คือระยะแรกก็คือระยะที่ยังคนไข้ยังไม่แสดงอาการของการผิดปกติของการมองเห็นระยะนี้ก็คืออาจจะมีลักษณะของการเขาเรียกว่าคือที่ส่วนของจอตามันจะมี กลุ่มของทำหน้าที่ในการรับภาพนะคะอยู่อีกจุดหนึ่งเพราะฉะนั้นก็คือส่วนนี้จะมีลักษณะของความเสื่อมของหลอดเลือดแล้วน้ำที่อยู่ในหลอดเลือดก็จะซึมออกมานะคะก็ทำให้จอตาส่วนนี้บวมนะคะแค่บวมนะคะนั้นคนไข้อาจจะมีไม่มีอาการแสดงไม่มีอาการเจ็บปวดหรือว่าอาจจะบางรายอาจจะมีอาการเล็กน้อยอย่างเช่นมีอาการเริ่มตามัวลงนะคะฉะนั้นตรงนี้ก็คือคนไข้อาจจะไม่สังเกตอาการแล้วไม่มาพบแพทย์นะคะพอระยะที่2ก็คือระยะที่มันรุนแรงมากขึ้นนะคะการเป็นเบาหวานเป็นนานๆเนี่ยทำให้ลักษณะของเส้นเลือดที่บอกว่ามันเสื่อมนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะพยายามปรับสภาพโดยการสร้างเส้นเลือดฝอยขึ้นมาใหม่นะคะก็คือเส้นเลือดงอกขึ้นมาใหม่อยู่ที่ส่วนของจอตานะคะทีนี้เส้นเลือดที่งอกขึ้นมาใหม่เนี่ยคือคุณสมบัติของมันมันจะเปราะและแตกง่ายนะคะคือมันทำงานได้ไม่ดีเลยนะคะเลือดไม่สามารถจะไหลผ่านท่อตรงนี้ได้เลยฉะนั้นปัญหาที่ตามมาก็คือมันก็จะเกิดการดึงรั้งซึ่งกันและกันนะคะก็อาจจะมีผลทำให้
ค่ะ อืม อืม
เส้นเลือดมีการแตกก็จะมีเลือดออกมาอยู่ที่บนกับน้ำวุ้นลูกตา หรือว่าอาจจะมันจะดึงรั้งให้จอประสาทตานี่มีการหลุดกระชากออกจากชั้นของฐานของส่วนของเนื้อเยื่อนะคะก็ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าจอประสาทตาหลุดลอกฉะนั้นคนไข้ก็จะเริ่มมีอาการแล้วค่ะอาจจะมีอาการก็คืออาจจะมีลักษณะของการมองเห็นภาพที่เป็นผิดส่วนนะคะหรืออาจจะไปเห็นจุดดำๆอย่างเช่นมองหน้าคนเนี่ยอาจจะเห็นแค่ครึ่งซีกครึ่งหนึ่งดำไปเลยหรือมองวิวทิวทัศน์ก็คือเอ๊ะจะเห็นแบบเป็นจุดดำๆเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะนี่เป็นอาการแสดงที่บ่งบอกถึงความรุนแรงละนะคะหรือบางรายถ้าเป็นลักษณะก็คือบางรายอาจจะมีลักษณะเหมือนแสงวาบเข้ามาในลูกตาเหมือนเวลาเราถ่ายรูปอะค่ะเหมือนแสงแฟลชแวบขึ้นมาอันนี้ก็เป็นลักษณะของความผิดปกติของจอประสาทตาที่ค่อนข้างอยู่ในกลุ่มที่รุนแรงละนะคะ
อืม อืมอืม อืม อ๋อ ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าจะไม่ให้ถ้าเกิดเราเกิดถึงขนาดมีอาการแสดงเกิดขึ้นมาแล้วที่ว่ามีดำมองเห็นเป็นจุดๆเป็นอะไรเงี้ยเราจะรักษาไงบ้างคะอาจารย์
นะคะนี่ในการรักษาถ้าเป็นระยะแรกนะคะเราบอกว่าคนไข้ที่เป็นเบาหวานเมื่อวินิจฉัยได้ครั้งแรกก็เป็นเบาหวานปุ๊บเนี่ยก็คือจะต้องหมอก็จะต้องส่งพบจักษุแพทย์เลยนะคะเพื่อตรวจดูเป็นพื้นฐานก่อนถ้าในลักษณะของยังไม่รุนแรงก็คือเป็นระยะเริ่มแรกก็คือถ้ามีลักษณะของจุดรับภาพชัดที่มันบวมก็อาจจะรักษาโดยการใช้ยาฉีดเข้าไปในลูกตานะคะยาตรงนี้คือเป็นยาที่ไประงับลดอาการบวมก็อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ
อืม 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 ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้ากลุ่มที่เป็นรุนแรงค่ะอาจารย์อันนี้การรักษาก็จะซับซ้อนยิ่งขึ้นเนาะก็คือถ้าในกรณีที่มันมีเลือดออกแล้วก็คืออาจต้องผ่าตัดนะคะผ่าตัดก็คือจะต้องใช้วิธีการก็คือเพื่อไปเอาเลือดออกแล้วก็ไปอาจจะเข้าไปใช้เลเซอร์เนี่ยเข้าไปจี้ตำแหน่งที่มันมีเส้นเลือดงอกใหม่ขึ้นมาหรือถ้าจอตาหลุดลอกแล้วอันนี้ก็คืออาจจะต้องยากยิ่งขึ้นก็คือนวัตกรรมสมัยใหม่ก็คืออาจจะใช้วิธีการก็คือใส่สารที่มีคุณสมบัติคล้ายๆแก๊สเข้าไปหรือคล้ายๆน้ำมันนะคะก็คือเพื่อจะให้มันลอยขึ้นแล้วก็ไปดันให้จอประสาทตามันค่อยๆ
อืม
เชื่อมไปติดเหมือนเดิม การรักษาก็จะยุ่งยากมากขึ้นนะคะทีนี้การมองเห็นถึงแม้จะรักษาไปแล้วในบางรายการมองเห็นก็ไม่ได้ดีขึ้นจากเดิมเลย
โอ้ ค่ะ เราก็
เพียงแต่ว่าคือชะลอไม่ให้มันแย่ลงจากเดิมเท่านั้นเอง
พูดง่ายๆคือถ้าเบาหวานขึ้นตาแล้วอาการถ้าเรามัวยังไงแม้ว่าจะรักษากลับมาแล้วมันก็ยังมัวเหมือนเดิมถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะอาจารย์ค่ะ
อืมโอเคแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราไม่อย่างนั้นเราจะมีวิธีป้องกันยังไงบ้างคะอาจารย์
การป้องกันก็ต้องเริ่มต้นที่คุณจะต้องควบคุมโรคเบาหวานให้มันดีนะคะ
สุดท้ายเลย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสื่อมของหลอดเลือดทั่วร่างกายเกิดขึ้นรวมทั้งเส้นเลือดที่จอประสาทตานะคะอาจารย์ว่า
อืม อืม
คำว่าควบคุมให้ดีก็คือควบคุมในกลุ่มของเบาหวานนะคะทำตามที่แพทย์แนะนำนะคะ ก็คือเรื่องของการคุมอาหารที่มีกลุ่มแป้ง การใช้อะไรนะ ลักษณะของอาหารในกลุ่มที่เป็นพวกไขมันอะไรต่างๆก็ควรจะลดปริมาณลง
พูดง่ายคือต้องคุมน้ำตาลให้ได้
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วท้ายนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรกับคนไข้เบาหวานบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานขึ้นตาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือเริ่มต้นเลยสำคัญเลยคือควรจะพบจักษุแพทย์ทำตามที่เขานัดอะนะคะ เพื่อจะติดตามเรื่องของการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
หรือว่าถ้ายังเป็นระยะน้อยๆอยู่การรักษาก็จะไม่ซับซ้อนนะคะโอกาสที่จะกลับมามองเห็นเหมือนเดิมก็จะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่อาจารย์ท่านบอกนะคะถ้าคุณผู้ฟังหรือว่ามีญาติหรือมีใครที่เป็นเบาหวานก็จะสังเกตว่าทุกๆปีเขาจะนัดให้พบจักษุแพทย์หรือว่ามีคุณหมอมาตรวจตาอย่างน้อยปีละ1ครั้งเพื่อที่เราจะดูนะคะดูอาการใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะดูอาการของมันว่ามันไปถึงไหนแล้วถ้าเจอเราก็จะรีบรักษาตอนนั้นเลยมันก็จะได้ไม่ต้องถึงขนาดที่ว่ามีเลือดออกหรืออะไรนะคะที่มันอาการแย่ลงค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็รายการรักไม่รู้โรยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์สุจินต์เรืองรัมย์มากเลยค่ะที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญกับเราในวันนี้นะคะก็ในโอกาสต่อไปแล้วก็อยากจะเรียนเชิญอาจารย์มาให้ความรู้กับพวกเราอีกครั้งต่อๆไปเลยนะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะหากว่าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยในสาระที่นำเสนอหรือว่าต้องการติชมรายการนะคะก็ส่งจดหมายมาหาเราได้ค่ะทางอีเมลนะคะที่ nuradio107.25@hotmail.com ค่ะหรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะคะที่สถานีวิทยุกระจายเสียง NURADIO นเรศวรค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะดิฉันวรวรรณ ทิวารีรมย์แล้วก็ทีมงานค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอดเลยค่ะพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ